วันที่ 16 พฤษภาคม 2566 ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.วัฒนา รัตนพรหม รักษาราชการแทนอธิการบดี มหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานี เป็นประธานพิธีเปิดกิจกรรมห้องเรียนวิศวกรสังคมรุ่นที่ 2 Social Engineer Classroom เพื่อพัฒนา Soft Skill ให้แก่บุคลากรมหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานี ด้วยกระบวนการวิศวกรสังคม และตอบโจทย์ OKR 100% ระหว่างวันที่ 15-18 พฤษภาคม 2566 โดยมีดร.พลกฤษ แสงอาวุธ รองอธิการบดีฝ่ายกิจการนักศึกษาและเครือข่ายศิษย์เก่า กล่าวรายงาน หวังบุคลากรนำความรู้และทักษะวิศวกรสังคม ผ่านการพัฒนา Soft Skill ไปใช้พัฒนาชุมชนท้องถิ่นต่อไป เมื่อวันที่ 18 พฤษภาคม 2566 ณ โครงการจัดตั้งสถาบันพัฒนาการท่องเที่ยวและสหวิทยาการสมุย มหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานี ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.วัฒนา รัตนพรหม รักษาราชการแทนอธิการบดี มหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานี เป็นประธานพิธีเปิดการสัมมนาวิชาการ สภาศิลปะและวัฒนธรรม มหาวิทยาลัยราชภัฏแห่งประเทศไทย ประจำปี 2566 ผ้ายกพัตราภรณ์ล้ำค่า ภูษาสองแผ่นดิน พร้อมด้วยนายธีรพันธ์ จันเจริญ ผู้อำนวยการสำนักศิลปะและวัฒนธรรม และผู้เข้าร่วมสัมมนาจากสำนักศิลปะและวัฒนธรรม และหน่วยงานด้านศิลปะวัฒนธรรม มหาวิทยาลัยราชภัฏ 38 แห่ง โดยช่วงเย็นวันเดียวกัน พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์ เสด็จพระราชดำเนินเป็นประธานเปิดนิทรรศการ ผ้ายกพัตราภรณ์ล้ำค่าภูษาสองแผ่นดิน และประทานรางวัลแก่ผู้มีคุณูปการต่องานด้านศิลปะวัฒนธรรม ในการประชุมวิชาการสภาศิลปะและวัฒนธรรม มหาวิทยาลัยราชภัฏแห่งประเทศไทย ประจำปี 2566 โดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.วัฒนา รัตนพรหม รักษาราชการแทนอธิการบดี มหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานี กล่าวคำกราบทูล พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการในท้องถิ่น สำนักศิลปะและวัฒนธรรม จากมหาวิทยาลัยราชภัฏ 38 แห่ง หน่วยงานภาครัฐ และเอกชนที่เกี่ยวข้อง เฝ้ารับเสด็จ วันที่ 19 พฤษภาคม 2566 พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์ เสด็จไปยังวัดสำเร็จ ตำบลมะเร็ด อำเภอเกาะสมุย จังหวัดสุราษฎร์ธานี เพื่อทรงเป็นองค์ประธานเปิดศูนย์เรียนรู้ศิลปกรรมท้องถิ่นเกาะสมุย ทรงทอดพระเนตรพระพุทธปฏิมา ศิลปกรรมสมัยกรุงธนบุรี สกุลช่างท้องถิ่น ทอดพระเนตรมณฑปประดิษฐาน อิฐขรัวพุทธสอน ร่วมสืบสานพัฒนาต่อยอด งานศิลปะวัฒนธรรม สร้างสำนึกรักถิ่นฐานบ้านเกิด ภายในวัดสำเร็จ ซึ่งได้มีการรวบรวมศิลปะวัตถุ พระพุทธปฏิมา ศิลาปะการัง พระคัมภีร์ใบลาน เครื่องทองสำริด เครื่องถ้วยชาม ข้าวของเครื่องใช้อันเป็นมรดก ภูมิปัญญาท้องถิ่น รวมทั้งเอกสารการเสด็จพระราชดำเนินเยือนวัดสำเร็จ ของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เมื่อปีพุทธศักราช 2431 ประวัติศาสตร์ยาวนานที่บ่งบอกวิถีของชุมชน สู่เยาวชนและผู้สนใจ โดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.วัฒนารัตนพรหม รักษาราชการแทนอธิการบดี มหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานี กล่าวคำกราบทูล พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการในท้องถิ่น และเอกชนที่เกี่ยวข้อง เฝ้ารับเสด็จ